สวัสดีค่ะ พบกับ YouTube ช่องพังปูเป้นะคะ วันนี้ปูเป้มายืนอยู่หน้าร้านค้านะคะ คุณแม่นะคะก็ใจดีเอาแตงกวา เอาองุ่นนะคะ ผลไม้ต่างๆมาให้น้องปูเป้ทานนะคะ โอ้ยคุณแม่บอกว่าวันนี้วันหวยออกนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยนะคะอ๋อโอ้ยกินองุ่นพวงโตๆนะคะแม่แม่แล้วพริกเขียวพริกแดงดูคุณแม่ถ่ายรูป อันนี้อยู่ติดภูนะคะแม่แม่อยู่ติดภูเลยนะคะ อยู่ติดภูของจังหวัดบึงกาฬนะคะแม่แม่โอ้คนมาสะออนสร้างค่ะแม่แม่สะออน <laughs> สะออนน้องปูเป้นะคะ ไม่เคยเห็นแบบช้างที่แบบขายาวๆนะคะ คุณแม่ก็โอ้เตรียมของให้ลูกสาวกินหลายค่ะแม่แม่ตอนนี้ทั้งแตงกวาทั้งผลไม้ต่างๆนะคะ ตอนนี้ก็ยืนอยู่หน้าร้านค้าด้วยนะคะ ก็เลยแบบของกินเยอะนะคะแม่แม่ <laughs> ตรงนี้จะอยู่ใกล้กับช้างป่านะคะแม่แม่เขาก็เลยแบบ คนก็จะกลัวกันบ้างนะคะ แบบว่าอยู่ใกล้กับภูนะคะ ช้างป่าก็จะลงมาแถวสวนยางนะคะแม่แม่ถ่ายเลยถ่ายเลยคุณนะพ่อหัวให้แม่ก็เป็นบัดนี้ปูเป้ภาพอาจจะย้อนแสงหน่อยนะคะแม่แม่โอ้ยปูเป้จอดร้านค้าอีกแล้วนะคะแม่แม่ได้แตงกวาอีกแล้วนะคะ กินแบบอิ่มมากนะคะแม่แม่คือแบบถ้าพักนี่คือนางจะนอนเลยนะคะดูแตงกวาก็เยอะนะคะ ของโปรดเลยค่ะแม่แม่แตงกวาว่าจ้าน้ำเห็นของกินกับเห็นคะแนนไม่ได้นะคะ จ้าหวานๆเลย <laughs> วันนี้วันหวยออกนะคะแม่แม่ก็จะขอหวยกับน้องปูเป้นะคะ ดูดูเทใส่ปากเอ้ยมีการแบ่งพร้อม <laughs> แตงกวาเล็กๆมีแบ่งด้วยค่ะมาอีกแล้วทางนี้ก็มีนะคะ ให้โชคให้หมานคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะฝรั่งถ่ายรูป เสียงหวานมากนะคะ ตอนนี้เพิ่งแดดจะออกนะคะแม่แม่เมื่อเช้านี่คือแบบหนาวมากนะคะ สิบห้าองศานะคะ คือแบบโอ้ยสั่นเบิร์ดค่ะแม่แม่ <laughs> สั่นหมดเลยนะคะปูเป้ก็ขาสั่นแบบไม่อยากอาบน้ำเลยนะคะ สูงมากนะคะปูเป้ฝากแม่แม่นะคะ เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ น้องปูเป้นะคะ เบิ่งเพื่อสิเตะมาค่ะแม่ มีแบบหันหลังมาจะเตะหมาด้วยนะคะ นี่บรรยากาศหมู่บ้านนี้คึกคื้นหน่อยนะคะแม่แม่มีคนเยอะอยู่นะคะฝากเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ช่องพังปูเป้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาแม่แม่ไปดูภูนะคะ ตอนช่วงขึ้นรถนะคะคุณพ่อไปซื้อกล้วยที่ร้านค้านะคะ วิ่งไปให้ปูเป้กินนะคะแม่แม่ดูดูดู <laughs> โอ้ยลูกสาวแม่แม่กิน กินบ่ขาดปากจักเทื่อค่ะ นี่นะคะ จากร้านค้าวิ่งไปนี่ก็ไกลอยู่นะคะ หอบอยู่นะคะแม่แม่ กินกล้วยหวานๆนะคะ กล้วยกล้วยน้ำว้านะคะ โอ้ขอให้มีคนรักคนเมตตาเอ็นดูเด้อปูเป้ เอ่อเอ่อแม่ควานก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเจอกันคลิปหน้าไลน์หน้านะคะแม่แม่สวัสดีค่ะ